โอเค
What do you say we pay it a visit?
เรามาอยู่ที่ part ที่สองกันแล้วนะครับ
Hey, this man's talking some sense.
มา
Let's get out of here.
อุ้ยสองไม้ชอบ
Ha ha! Zombie apocalypse ain't all that bad.
คิวแป๊บ เพื่อเข้าใจนะครับว่า เอ็ม ซี ไม่เคยคิวเอง
Oh, yeah.
โอเค เบิร์ดบัต เตอร์
Y'all ready?
ready มาแต่ต้นแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรวะไม้แปะ ไม่ต้องห่วงไม่
I'm gonna reload.
ต้องห่วง เรือไฟฟ้าช่างหัวแม่ง บุกเข้าไป โอ้ย เดี๋ยวแม่งบึ้ม
Reloading.
โอเค
We're heading.
ถึงบอกว่า first play แต่ก็เล่นมานานแล้วแหละ ต้องจำทางได้บ้างอะ โอเค ถึงได้เรียกว่า return เนี่ย อื้อ
I'm reloading.
กูได้ยิน Boomer
Yeah, boomer!
โอ้
Hell,
ไป ไม่สนมา
fire? Oh, great, now they're spitting shit at us.
คนมันชินแล้ว มันชินแล้ว มั้งนะ โอ้ย ลูกซองมันก็ช้าจังวะ เออว่ะ กูก็ลืมไปว่ามี
Grenade launcher.
เอ๊ะ
Oh, hell yeah.
ไอ้
I gotta take the grenade launcher.
nice
Reloading.
เชื่อของดีครับ โอ้เซอร์ไพรส์โอ้เฮ้ย
We should steer clear of her. Everyone, lights out.
พี่ผายวิท
In here.
ตับครับ
Reload.
แต่ว่าน้ำมัน ยา ถังน้ำมันดีกว่า
Down here. Hey, I'm reloading. Reloading.
That doesn't sound right.
Reloading.
ทำเวลาสองความผมบ้างผมว่าใช่แน่นอน อู้มันมา ไม่น้อยเลย โอ๊ยอะไรวะ โอ้
Get a hand basket.
โอ้ เมาโอ้ผมมาโอ้
Oh, I'm on. Oh, oh, this stuff.
มันสู้อย่าง นี้อือ
Throwing a pipe bomb. The smoking thing. Reloading!
บึ้มแล้ว ไฟ ต้องเผาแม่งกัน โอ้หมดยังวะ
Reloading. Reloading.
โอ้ย สุดๆครับ เฮ้ย เหมือนจะมีสโมกดูตัวไฟ
Something's got me!
สโมกเกอร์ตายแล้ว ไป
Watch out!
ลูกซองไม่เอา พอลทอปมา
Reloading.
let's go ไม่ว่ะใช้นี้ ไป เฮ้ย เมื่อกี้เห็นขวาน
Axe.
Axe ไป let's go
Hope we're making the right call by going to that mall.
โอ้โห
What are those charging things?
โอ้ what the fuck
Heads up!
Getting my ass beat!
ถ้ามึง
Boys,
ตีแรงขนาดนี้นะ
Looks like a goddamn zombie. We can't afford to lose you.
ช่วยเพื่อนแล้ว
Yet.
รีโหลดกระสุน แป๊บ
So let's get you up.
A hopper!
Thanks, Helen.
Dead.
เรียบร้อยครับ
Nice shot.
เรียบร้อยครับ เฮ้ย นั่นวิทย์นี่หว่า นั่น วิทย์ผมไป
Watch out for a second.
แล้วผมไม่อยู่แล้ว
I have to heal. Reloading.
Reloading.
All better now.
เห็นวิทย์อย่างนั้นผมไม่อยู่แล้ว
I'm reloading.
มีไม้ แปะ
I don't know, some sort of bat here.
ไปไปไปเราไม่ยุ่งกับวิทย์นะฮะ เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง
Reloading.
เราจะไม่ยุ่งกับวิทย์ครับ
Over the dumpster.
Reloading.
ลืมไปได้เลยว่า โอ้โอ้โอ้ปึ๊บ ลงไปกลัวอะไรเราไป พอจะตกใจ อะไร
Reloading.
โอ้โอ้อะไรใครใครโดดไฟ โอ้กูรู้แล้วใครโดดไฟ โอ้ย มาเยอะจังเลย
Pills.
หยาบ
Reloading.
Reloading!
สี่มา
Reload.
ไป
Hey, jump onto that truck.
Reloading here!
เอาไปด้วย โอ้ย ฟักฮึบ
Reloading.
ยังชิวๆอยู่
I think these guys are fireproof.
Reloading. We can get up here.
โอ้ งง มืดเกิน
Let's get receipts.
ไปไปไป เฮ้ย
Reloading. Reloading.
Reloading.
เมื่อกี้ผมได้ยิน หรือว่าคิดไปเอง
Reloading.
เหมือนผมได้ยินเสียงแท้ง ที่ที่ทุกคนรู้จักกัน วิ่ง โยนไว้ก่อนเลย
Reloading. Hey, I recognize this. That gun store is just up ahead. I'm gonna reload.
ยิงถังไว้เลย เอาไว้
Reloading. Reloading.
เรียบร้อยครับ
Oh man, this is gonna be cool.
ว้าว คลัง ปืนแท้ๆ
I'm grabbing a gun. Should we leave some money for these? First aid!
ฮิวก่อนนะ
Can somebody wait up? I gotta heal.
ขอฮิวก่อนแล้วกัน
Oh yeah. Oh yeah. Oh.
วู้ฮู้
Laser sights right here.
เยสตีเลเซอร์ด้วย เฮ้ย อะไรกับโค้กวะ
Sure.
โอ้ what the fuck โอ้
Why not?
Gonna lay there all day.
หาเรื่องจังเลย
Spit you out.
I owe you one.
อย่าใส่ใจครับ แค่วิทย์ตัวหนึ่ง ไปไปไปรีบไปรีบไป มาแล้วเฮ้ย อะไรวะ
Here they come!
nice คาตานะ รีบไปครับ ผมจำได้ว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
Adrenaline shot here.
เสียงกิ่งเนี่ย เรียกซอมบี้ชัดๆเลย
Hey, I got the cola.
รีบไปครับ เดี๋ยวผมไม่อยู่หรอก เฮ้ย ตามมาเด้ เฮลโล
Watch out!
มากันแล้ว โอ้ ปาระเบิดล้อ ว่า
Throwing a pipe bomb.
แต่ไม่อยู่กับพวกกู
Grabbing the cola.
ไปแล้ว บึ้มโกโก้คัน วิ่งไปแบบ
Look out.
โอ้ อะไรวะ เอาเฮ้ย ไอ้โก
All right, man, I got the Deuce Cola. Let's go, let's go, let's go.
โอ้โค้งที่รักอย่าเพิ่งทิ้งพี่ ใจเย็น ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งมายุ่งครับ เพิ่งมายุ่งครับ ใส่อย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ บึ้มโกโก้คัน
Let's move, baby.
<coughs> โอ้ยมาเยอะ
Reload.
เรียบร้อยครับไปโอ้ยขาหัก
Hey, that big neck
คนละลายคานเว้ย
thing. Hey, run, man. That's some crazy shit.
โอ้ ยยังโดนมันอีก ไปกว่า
That'll keep me for a bit.
Reloading.
I swear to God, Cindy better be in that mall.
อะไร ตามมาวะ เรียบร้อย let's go
Hey, I'm reloading.
มาถึงแล้ว
Hey, some guns here.
เรียบร้อยครับ
Reloading.
ถังแก๊สมอลโทฟเฮ้ย
Grabbing some frag rounds.
แฟร์
Cool.
เรียบร้อยครับ
Oh yeah.
เพิ่ม damage ฮะ
Sleeper!
เรียบร้อย let's go
Reloading.
I'm reloading.
Reloading.
โอ้
Fire's coming!
ย
Reloading.
It's those things don't stop. Start shooting some damn zombies instead of me.
I'm reloading.
Reloading.
เหมือนโบโมจะอยู่แถวนี้ ปึ้ง let's go
Reloading.
I'm a reload.
เล่นมายังไม่เจอแทงเลยนะเนี่ย รู้สึกสงรู้สึกเบื่อเบื่อเลยเออขอขอปืนก่อนตบ ขอปืนนะคะ
Gonna play with fire. Hey, watch out, man. They're taking charges. Hey, I'm reloading.
เรียบร้อย
Hmm. This mall look busy to you?
Great. Zombies and
โอเค ไป เข้าที่ เซฟ
Reloading.
คอมเพียเออ
Ha ha!
จบ
I'm thinking we could take on anything.
โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันใน part ที่สามนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ